เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2564/65 เดินทางมาถึงงวดที่ 21 กันแล้วนะคะ ธ.ก.ส.ชดเชย 4 ชนิดข้าว มาอัปเดตกันว่ามีอะไรบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างราคา ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 งวดที่ 21 นะคะ โดยระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ถึง 3 มีนาคม 2565 ดังนี้ เกณฑ์ราคาตลาดกลางอ้างอิงนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 11,986.30 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 10,284.10 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้า 8,279.52 บาทต่อตัน และข้าวเปลือกเหนียว 9,685.12 บาทต่อตัน ทีนี้มาดูเกณฑ์ราคาชดเชยนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยที่ 2,013.70 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีชดเชยที่ 715.90 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยที่ 1,720.48 บาทต่อตัน และข้าวเปลือกเหนียวชดเชยที่ 2,314.88 บาทต่อตัน เกณฑ์ราคารัฐบาลประกันนะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 14,000 บาทต่อตัน ไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้า 10,000 บาทต่อตัน ไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 11,000 บาทต่อตัน ไม่เกิน 25 ตัน และข้าวเปลือกเหนียว 12,000 บาทต่อตัน ไม่เกิน 26 ตัน มาดูปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิด ที่ใช้ในการคำนวณรับสิทธิชดเชยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 64/65 รอบที่ 1 ดังนี้ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 359 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 432 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 682 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเจ้า 602 กิโลกรัมต่อไร่ และข้าวเปลือกเหนียว 387 กิโลกรัมต่อไร่นะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินว่า ธ.ก.ส.โอนให้แล้วหรือยังนะคะ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ หรือผ่านแอปพลิเคชันของ ธ.ก.ส. A-Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ ธ.ก.ส. ทุกสาขาทั่วไทย อัปเดตล่าสุดประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 64/65 รอบที่ 1 งวดที่ 21 นะคะ